ถือเป็นงานแต่งงานที่หลายคนจับตามองสำหรับเจ้าสาวคนสวย หญิงรฐาเจ้าบ่าวตุลย์ ตุลยเทพ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เข้าพิธีทำบุญแบบไทยกันไป ณ วัดราชพิสถิตมหาสีมารามราชวนวิหาร และล่าสุดในวันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า ได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีมงคลสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนอกจากจะเป็นวันงานแต่งที่พิเศษอีกอย่างคือ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหญิงรฐา ซึ่งเลือกจัดงานแต่งตรงกับวันเกิด โดยพิธีในช่วงเช้าเป็นพิธีไทย เจ้าสาวและเจ้าบ่าวมาในลุคสวยหล่อ หญิงรฐาอยู่ในชุดไทยสีชมพูโอรสหวานแต่งหน้าฉ่ำๆ บอกเลยว่าเจ้าสาวสวยมากจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องสินสอดสาวหญิงบอกว่าไม่ได้คุยสินสอดอะไรกัน มองผูกใจกันให้เกียรติและอยู่ด้วยกันมากกว่า มีเพียงสวมแหวนสองกะรัตสั่งทำเป็นรูป infinity ที่หมายถึงความรักที่ไม่สิ้นสุด